เรเว่ ออโตโมทีฟเปิดตัว BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid ซีดานขนาดกลางรุ่นแรกของไทย บริษัทเรเว่ ออโตโมทีฟจำกัด ผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์พลังงานใหม่ BYD และ Denza อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้กลุ่มธุรกิจเรเว่จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว BYD Seal DM-i Super Hybrid อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ซีดานขนาดกลางรุ่นแรกของไทย ที่ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Plug-in Hybrid หรือ PHEV เท่านั้น แต่ยังเป็นครั้งแรกของโลกที่มีการผลิต BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid รุ่นพวงมาลัยขวาที่โรงงาน BYD Auto ประเทศไทย ในจังหวัดระยองอีกด้วย ถือเป็นรถยนต์รุ่นที่ 4 ของ BYD ที่ผลิตในประเทศไทย คือหลักฐานที่ยืนยันว่า BYD เล็งเห็นศักยภาพในเรื่องของฝีมือการผลิตรถยนต์ระดับแนวหน้าของโลก และให้ความสำคัญในการลงทุน เริ่มสายการผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ในประเทศไทย แสดงถึงความมุ่งมั่นในการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถยนต์ซีดานขนาดกลางในไทย ด้วยขุมพลัง DM-i Super Hybrid ซึ่งเป็นขุมพลัง PHEV มาใช้ในรถยนต์กลุ่มนี้เป็นรายแรก BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Plug-in Hybrid แบบ DM-i Super Hybrid ระบบ Hybrid ประสิทธิภาพสูง เน้นการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าเป็นหลัก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ผสานเครื่องยนต์เส้าหยุน ขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ มอบกำลังรวมสูงสุด 160 กิโลวัตต์ แรงบิดรวมสูงสุด 300 นิวตันเมตร จึงมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำ และประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดี ทั้งยังมี BYD Blade Battery ขนาด 18.3 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง เอกสิทธิ์เฉพาะ BYD ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูง และรองรับการชาร์จพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งภายนอก นอกจากนั้นยังมีระบบ V2L สำหรับจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้อีกด้วย BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะและความประหยัด ด้วยอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 7.5 วินาที ซึ่งไวที่สุดในรถยนต์ระดับเดียวกัน และสามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนเป็นระยะทางสูงสุด 120 กิโลเมตร อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเมื่อแบตเตอรี่ต่ำทำให้รถสามารถขับขี่เป็นระยะทางรวมมากกว่า 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว